สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าสวัสดีวันหยุดอีกวันเด้อค่ะวันอาทิตย์เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หยุดอีกวันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์วันสำคัญค่ะ โอ้โหเรียกอีกเอิญง่ายๆก็คือวันพอน่ะแหละเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะ โอ้โห สาวหน่อยเล่นกันพี่น้องกินข้าวกินน้ำกันเรียบร้อยแล้วเหลือแต่แม่ค่ะ
ว่าคือติดโนเวลาหลับเต
แม่แม่ยังไม่ได้กินเลย <laughs> ไม่รู้ว่าจะกินอะไรจักจะกินหยังพี่น้อง ในตู้เย็นก็บ่มีอั่น ก็บ่มีอาหารสดกินละเหลือแต่หมูหมูกับเบื่อแล้วพี่น้องคะไข่ก็เบื่อแล้วมาม่าก็กินบ่อยแล้ว <laughs> คิดอยู่ว่าจะโทรสั่งอันส้มตำกุ้งสุกมากินซะบ่ร้านยายฟ้า จะโซโทรสั่งดีไหมหรือจะออกไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งดีก็เบื่อแล้วข้าวเหนียวหมูปิ้งก็ได้พี่น้องคะ <laughs> โอ้โห เล่นกันเหรอคะโอ้ยเบิ่งเสียอันเบิ่งสาวๆเล่นกันค่ะพี่น้อง เอื้อยเล่นกันกับน้องพากันตื่นเช้าเช้าวันหยุดนี่ตื่นเช้าดีดีหรอกค่ะ โอ้โหโนว่า เออ ที่นอนแม่เละตุ้มเป๊ะหมดแล้ว โอ้โห น้องหลับอีกแล้ว น้องสลบอีกแล้วค่ะอ๋ออะไรคะเอาอะไรแอบมา
ยา
อะไรคะ
ยาพิษ
ไม่ใช่ยาพิษนั่นน่ะ ไหนเอาอะไรมาคะ
หนม
โอ้โห
ข้าวหนม
เหรอ
ข้าวหนมชีม่วง
ขนมชีม่วง
ไม่ใช่หนมชีเย็น
กินเสร็จเรียบร้อยแล้วช่วยแม่เก็บห้องนะ ห้องเละตุ้มเป๊ะอีกหมดแล้วนั่น ทั้งขวดน้ำทั้งอะไรนั่น
แขไม่ได้อ่ะ
ที่นงที่นอนอีก เดี๋ยวแม่แกะให้
แขไม่ได้อ่ะ
แกะนมไข่สาวๆแป๊บหนึ่งก็ด้วยพี่น้องเลย <laughs> สิ โอ้โห มันอร่อยมากเลยเหรอคะ เสียงดูดน้ำสวบสวบอยู่พี่น้องเอ้ย
มากินข้าวโอ๊ตกัน
ไม่ใช่ค่ะ
ขนม
อ๋อวุ้นเหรอ ดีโด
ไม่ใช่บีโดวุ้นเยลลี่
อ๋อ วุ้นเยลลี่ แม่พูดผิดเออ
วุ้นเยลลี่
<laughs> ขอโทษค่ะ แม่พูดผิดวุ้นเยลลี่ของเนนี่สีอะไรคะ
สีแดง
สีแดงของโนว่าสีอะไรคะ
สีม่วงม่วง
สีม่วง อร่อยไหมเอ่ย อื
จะ
ม อร่อย
มากินข้าวโอ๊ตกันนะคะมาม่าอร่อยมากเลย
เมื่อเช้านี้หนูกินข้าวกับอะไรไปคะ
กับไข่เจียว
ไข่ เออเย็นยี่ อร่อยไหมลูก อื
เรามากินมาม่ากัน
ม เอากินเลย โอ้โห อืมอ่าอร่อยไหมคะ โอ้พี่ได้ป้อนน้องเหรอ พี่ได้เก่งมา
น้ำมันกินไม่ได้
ก เออ น้องตักไม่เป็นใช่ไหมได้ไงโนว่าก็ตักเป็นอยู่ เอาร่วง <laughs> โอ้อร่อยไหมคะสาวๆอร่อย
ไม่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 
เออพี่ได้ขยับมาลูก
ไม่หนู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 ไม่
ไม่ได้หนูต้องใส่ช้อน ถ้าไม่ใช้ช้อนตักหนูก็กินไม่ได้ค่ะ อร่อยไหมลูก ลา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 อะอะไรคุณครูร้องเพลงอะไรนะอย่างไอ
มากินข้าว
มานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ใกล้ๆมันไม่เห็นลูกไม่เห็นขยับมา
มากิน
ไม่ใช่เราว่าขยับเดี๋ยวก่อนสิค่ะขยับมาค่ะไม่ขยับมาอ่าหนึ่งสองสามแม่เต้นกินข้าวสิ
มากินข้าว มากินข้าวติมากินข้าวติ ดู
ดู
ดีดี ดูดีดีมีทั้งแกงและต้มยำมีทั้งแกงและต้มยำ อ้ำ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 
<laughs> ลองเบิร์ดมือพี่น้องไปได้เพลงอยู่โรงเรียนมาคุณครูพาร้องเพลงเต้นว่าสั่น
ให้แม่ เอาเดี๋ยวพี่เน่ตักให้ไหม
กลับมามาร้องให้แม่ฟังอยู่เบิร์ดมือพี่น้องเลย
ด้วยได้แล้ว แม่ตักแค่นิดนึงอ่ะ
เออว่าตักไม่ได้ลูกอ้ามอ้ำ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 มากินข้าวสิใช่ไหมคะ
ดูดีดีดูดีดีไม่ห้างกันต้มยำไม่ห้างกันต้มยำอ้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 ำ
ใช่ไหมแม่ทำถูกไหมเฮ้
อันนี้ เหมือนวุ้นเฉาก๊วย
อืม
ไม่เฉาก๊วยเลย
วุ้นเย็นลี
มันเย็นอ่ะ
อ๋อ
มันเย็นเจี๊ยบ
แม่จะกินข้าวกับอะไรดีเออแม่นึกก่อน
แม่กินส้มตำไม่ได้นะคะแม่ต้องกินผักค่ะ
หรอให้แม่กินผักเหรอให้แม่ลดความอ้วนใช่ไหมแม่อ้วนเกินแล้วใช่ไหม <laughs> บอกให้แม่ลดความอ้วนแม่อ้วนเกินแล้วพนาพี่น้องเลย
เขาว่าเป็นสีเหลือง ผมว่าเป็นสีม่วง
กินกันแซ่บค่ะพี่น้อง เอ
แม่หาเรื่องทำต่อเลย
อ ว่ากินคำใหญ่เลยเหรอคะอร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก เอออร่อย โอ้หมดเลยของโนว่า <laughs> คลิปนี้ก็จะให้เบิ้งสาวๆไปเลยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า วันหยุดดิ วันหยุดเป็นวันของเนเน่ใช่ไหมคะ
ใจนะค่ะ
ว้าวว้าวว้าว โอ้ ว้า
ไม่ใช่หมดเลยค่ะ
เออ อ้าว โหยหมดแล้วเก่งจังเลยโอ้โหทิ้งอย่านะคะไป
ทำไม
ทิ้งอย่าหอมมาก พี่เด้มัดผมให้แม่พี่น้อง
แต่ว่าหนูมาไม่ได้เลยอ่ะ
เอ อพยายามเข้าสู้ๆเอ
เอามาไม่ได้ แม่มาสองข้าง
เอาหวีให้แม่เอาหวีให้แม่หน่อย
ให้แม่มาสองข้างจะได้ถวยตัว
เออเดี๋ยวแม่มัดเองอ่ะสองข้างอ่ะ แอปเบลเลยเหรอ
ไปบอกไปเอาหมูย่างมาอีกก่อนนะคะแม่น่าจะได้ตั๋วไอ้พ่อ
ได้ ได้ค่ะ โอ้ยทางนี้ก็แต่งหน้าให้แม่อยู่ผมอ่ะอ่ะแต่ง <laughs> โอ้ย โอ้ยเขียนคิ้วเหรอโอ้ยโอ้ยระวังล้มระวังล้ม
แม่ก็ต้องติดจีด้วยนะคะ
โอ้ ย
ยี่สิบเป
ฉีดสเปรย์โอ้ยหูจักหอดฉีดสเปรย์แบบนี้เงือดไหล ฉีดสเปรย์ผงเหรอ <laughs> อ่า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 ลุย โอ้ย
แม่ก็ต้องติดข้างนี้ด้วยนะคะ แม่ก็ต้องใส่อันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะโอ้โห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  โอ้ยอย่าได้เก็บห้องเก็บ เก็บห้องเก็บฮับแล้วพี่น้องเอ้ย เศร้ามันนี่เก็บสองรอบแล้วเด้อค่ะ ที่นอนนี่โอ้โหหลายรอบมากคุณคุณ
ช่วยแม่เก็บดีกว่า
คุณมึงดู ช่วยแม่เก็บเหรอเดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้เล่นกันอยู่เดี๋ยวเก็บอีก เก็บแล้วเดี๋ยวก็ต้องได้เก็บอีกอะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกันอยู่เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้เล่นกันก่อนเห็นไหมน้องกระโดดแดงแดงแดงอะดึงดึงดังอยู่นะ
ทำไมอะหนูจะเก็บช่วยแม่นะหนูรักแม่
เออเออเออ เออกระโดดดึงดึงว้าย
เอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า
กระโดดดึงดึงโอ้ยพี่เน่เก็บอันนี้เก็บแล้วเหรอลูกโอ้เก่งจังเลย
มันไม่ใช่นี้
เอออ้ามอ้ามอ้ามใหม่สิมากินข้าวสีใหม่สิลูก
หากินข้าวแต่
อ้าม
หา
เออ
ข้าวติ ดูดีดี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 มีทั้งแกงและต้มยำมีทั้งแกงและต้มยำอ้ำอ้ำอ้ำ
อ้ามอ้ามอ้ามโอ้โหเก่งจัง
ของหนู ของหนูอยู่ไหนอะผม
ก็อยู่ข้างหลังไงผมหนูอยู่ที่หัวอะไรไงไม่เห็นเหรอ
หนูว่าผมเหมือนเอลซ่าเลย
เออ ไหนหมุนซิโนว่านะใส่ชุดเจ้าหญิงของพี่เน่นะเออพี่เน่เอาชุดให้น้องพี่น้อง ชุดเจ้าหญิงนะสันอันนี้เนเน่ให้น้องว่านะ
อันนี้ สี อันนี้หมุนจิ้วจี้สี
อันนี้หมุนติ้วติ้วสี
ที่ที่ก้า
อ้า
จ้า
โอ้ยระวังล้มทับกันนะ
เออเจอจ้าจ้า
จ้าจ้า โอ้โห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  อ๋อโทรศัพท์เหรอคะฮัลโหลหายายสิฮัลโหลหายายทองสิ
โอเคค่ะ
เอาเลยฮัลโหลหายายทอง ติดตีดิด อ่ะฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะยายทองเป็นยังไงบ้างคะยายทองกำลังกินข้าวอยู่ โอเคค่ะ ถ่ายรูปดีกว่า
อ่ะถ่ายรูปให้พี่ให้โนวาชี้โนวาให้พี่ได้ถ่ายรูปให้อ่ะ จิ๊ก
ยังไม่ได้ถ่าย ว่าตรงที่มันสวยๆหาไม่ใช่
<laughs> เอ้ยหมาน้อยแม่เอาไปจัดท่าให้น้องชี้
ใช่ แต่เนี้ย ไม่ใช่
อ่ะถ่ายรูป
อ้าวทำไม
ติ๊ด เออฮะ
มันจะตัดว่าถ่าย
อ่ะคลิปนี้กับซ้ำนี่ก็ละค่ะพี่น้องขาฝากเป็นกำลังใจให้แม่กับสาวๆได้ด้วยค่ะอ๋ออย่าพึ่งค่ะอ่ะอ่ะอ่ะพี่เนบอกแม่อย่าพึ่งค่ะ
ไม่เอา ค่ะ
เออดึงดึง เออ
เย้
ถ่ายรูปให้น้อง <laughs>
ดูรูปแม่
อ่ะดูรูปสีสวยไหม เออเออพูดนะมีการเลื่อนพร้อมคุณเนี่ยพี่น้อง <laughs>
สวยไหม พี่ชู
เอาไม่ช่วยเหรอ
สวย
อ่ะคลิปนี้กับซ้ำนี่กันด้วยค่ะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้แม่กับสาวๆเนี่ยด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายอันเน่บ๊ายบายสิ
นะคะก็บอกว่าสวย บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ค่ะไปตัวบอกว่าสวย
โอ้ ว่าบอกว่าสวย <laughs> บ๊ายบายค่ะพี่น้องโนว่ามาบ๊ายบายก่อนแล
พี่น้องค่ะหนูจะรับผมให้แม่ได้ไหมคะ
้ว อืม
ว่า